อยู่บนเรือ
ทุกคน
ถอดรองเท้าทุกคน
เฮ้ยสวัสดีทุกคน วันนี้ที่มาเนี่ยมีพัสดุบางอย่างมาส่ง
คนท้องเขาเห็นตอนแตงโมพลัดตกลงไปแต่คนที่เห็นก็คือแซน
แต่พัสดุบางอย่างนี้ก็คือสั่ง สั่งของมา ซึ่งครั้งนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่า
ณเวลานั้น
ของในกล่องคืออะไร
พยายามจะถามตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ตรงนี้เป็นภาพแกะกล่องนะครับ
เรื่องที่เขาคุยกันเนี่ยหายไป
เอาล่ะ
จากจุดเกิดเหตุนะครับเรา
ทีนี้ทุกคนจะเห็นมือผมใช่ไหมเนี่ยแหละครับมือผม
ไปเจอกันแล้วเราก็ขี่ไปทางร้านอาหารนะครับ
ทีนี้เรามาลองแกะกันดูเลย
ชื่อว่าบ้าน หลังจากนั้นน่ะก็ขับเรือจากบ้านตานิดนะครับ
โอ้กลิ่นลึกไปหรือเปล่าเนี่ย
กลับมาที่สะพานพระรามแปด
ไม่ลึกไปหรอกมั้ง
นะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่ามาถ่ายรูป
ละ
หลังจากสะพานพระรามแปดเสร็จนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับ
ชึบ
มาที่ที่ท่าเรือ
ในนี้มันคืออะไร
แล้วก็
โอ้เดี๋ยวนะ
จากสะพานพระรามแปดมาที่พระรามเจ็ดเนี่ย
มีกระดาษเหรอ
ก็เกิดเหตุที่ โมหายไปแล้วเราก็ตกใจ
อ่ะอ่านผิดด้านขอโทษ
จริงๆต้องบอกว่า ในการเดินทางของ
อะไรเนี่ย
การเดินทางทางเรือครับ เขาก็จะถ่ายแลนด์มาร์กเนี่ยที่สะพานตรงเนี้ย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ
เบสิกอยู่แล้ว แล้วก็ทาง
เนี่ยครับ
คุณโมคุณกติกเนี่ยก็ชอบถ่ายรูปนะครับ
ขอ ขอบคุณลูกค้า ที่มั่นใจในสินค้าของเรา
เรา ขอไปถ่ายรูปตรงอยู่ที่ภาพสวยครับ
รบกวน มารีวิว
จุดที่ถ่ายรูปแค่เป็นตาที่ผมเห็น
และให้คะแนนห้าดาวเพื่อ
กับตาเนี่ย คือที่สะพานพระรามแปด
เพื่อได้ส่วน
โมเนี่ยนั่งถ่ายรูปหน้าเรือ
ส่วนลดและเป็นกำลังใจในการ
หลังจากนั้นเสร็จแล้วอ่ะพอถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ
ทำงาน ต่อไปด้วยนะครับ
เราอ่ะล่องเรือกลับ
ขอให้มีความสุข
ผมถามว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหน
กับสินค้า ได้รับ นี่ครับ โอเค
คือเขาเดินผ่านไปตัวผมอะผมอยู่หน้าเรือ
ไหนผมดูสิ โอ้ ผมรู้แล้วคืออะไร
จากสิ่งที่ผมได้รับ ฟังมา
มันคือ
จากชื่อคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ
ปึ๊บ มีดบริซองครับ
คุณแซนเนี่ย
เป็นมีดบริซองในรูปแบบหวี
ก็ได้พูดถึงว่าคุณโม
มีดบริซองตัวนี้ถือว่า
ขาแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือเลยที่เช้า
มีลักษณะที่สวยงาม สีถือว่าเงามาก
คุณโมอ่ะ
ส่วนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยังฝืดอยู่
จับขาคุณแซนไว้
ส่วนตัวหวี
แล้วคุณโมอ่ะ
คมไปมันจะมีความคมอยู่ดังนั้นเวลาใช้ให้ระวังไอ้ตัว
นั่งปัสสาวะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผม ได้ข้อมูลจากคุณแซน
ตรงนี้ด้วยมันคม
หลังจากนั้นเนี่ย
ส่วนตอนนี้ก็คือถามว่าโอเคไหมก็ใช้ได้
ตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย
นะครับ
เพื่อตกน้ำ
เดี๋ยวนะ
คุณแซนบอกว่า ตกเสร็จแล้วคุณโมพยายามจับ ด้านข้างเรือ
ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ดูสิ
แล้วก็ตกลงไป
สภาพแต่มันจะดูฝืดไปนิดนึง
สิ่ง
คือสภาพมันฝืดไปนิดนึงในช่วงแรกๆนะ
คุณน็อตก็บอกว่า พี่หยุดเรือ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของมีด
โมตกน้ำ
มีดบริซองพวกนี้อยู่แล้ว
เราก็เอามือปืนนะครับ
ตอนช่วงแรกของอีกอีกตัวนึง
ไปหา
นี่แหละตรงนี้แหละ
ที่มา มันก็ฝืดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับ
ตะโกนว่าโมตกน้ำอ่ะ
สิ่งที่เรา
แต่ผมเตือนเลยว่าพวกมีดบริซองไอ้ตัวเนี้ย
แล้วอ่ะ ไม่รู้ตกตอนไหน
มันจะหลุดออกง่ายมาก ดังนั้น
จะไม่สระนะก็คือไม่กล้าคุยกันไม่กล้าพูดกัน
ดังนั้นผมผมก็เลยตัดสินใจ
จริงไหม
ถอดไอ้ตัวออก ถอดไอ้ตัวที่เป็นเหมือนกับว่าตัว ล็อกไว้ออกด้วย เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาควงมันขวางทางซึ่งผมบอก
เรือไหลเรือ
ซึ่งสินค้าถือว่าโอเคใช้ได้เลย
จริงๆแล้วเรือพวกเรือ
ให้ผมให้คะแนนก็เดี๋ยว
ลำเรือโมใหญ่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอผมควงไปสักพักนึงเดี๋ยวก็รู้ครับ
นะครับ
อู้แต่ถือว่า
เราเปิดเพลง ถามว่าผมตกใจแล้วได้ยินเสียงผมบอกเลยว่า
น็อตถือว่าแน่นเลยนะ
ยากมากครับ
รอบนี้ถือว่าได้อยู่แต่ผมกังวลอย่างหนึ่งก็คือ
หน้านั้นเรือ หัวกำลัง
ควงไปมากๆแล้วน็อตอาจจะหลวมได้ดังนั้น
ไม่อยู่ครับ
พวกคุณควรที่จะมีไขควงเล็กๆไว้สักอัน
ความเร็วที่น้อยมากเลยครับ เราไม่รู้จะยื่น
พวกคุณควรที่จะมีไขควงเล็กๆไว้ไขไอ้สองด้านนี้ไว้
ชูชีพให้ใครเราหา
ถ้าเป็นไปได้นะ
ชีพนะครับ
แต่ถือว่าสินค้าตัวนี้ใช้ได้
ที่ผมเราไม่ได้ใส่ชูชีพครับ
โอเค รู้สึกว่าผมถูกใจเลยแหละ
ไม่เห็นครับผมไม่ผมไม่เห็น
เอาละ
ความเร็วตกเพราะว่าผมมันอยู่หน้าเรือ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบาย นะครับก็ถ้าเกิดอยากอยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย
คนที่เห็นเนี่ย คือชื่อคุณแซน เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการตกอ่ะ
นะครับ
ผมอยากให้พี่นักข่าวถามมากกว่า
บาย เย่
ก่อนลงเรือมีการสวมรองเท้าอะไรไหมครับหรือว่าเป็นการถอดรองเท้า
บ๊ายบายทุกคน
ถอดรองเท้าครับ